ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร ขอนำเสนอ สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ปลาส้มสุขใจไร้ก้างบ้านมาบคล้า หนึ่ง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสถานศึกษา สกลอำเภอคลองขลุง ได้มีการวิเคราะห์ชุมชน จัดทำเวทีประชาคมร่วมกับชุมชน เพื่อกระตุ้นให้บุคคลในชุมชนเกิดการใฝ่หาความรู้ในเรื่องที่ตนเองถนัดและสนใจ เพื่อการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ และยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากภาคีเครือข่าย ในด้านวิทยากรที่มีความรู้เฉพาะด้าน มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขลุง เพื่อจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษาในด้านอาชีพ จึงเกิดเป็นหลักสูตรการแปรรูปการทำปลาส้มไร้ก้างขึ้น และได้นำหลักสูตรที่จัดทำไปใช้ร่วมกับชุมชนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน รวมทั้งปรับปรุงเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการนิเทศติดตามผลและจัดทำรายงานผู้จบหลักสูตร รวมทั้งประเมินผลผู้จบหลักสูตรที่ได้นำหลักสูตรของสถานศึกษาไปใช้ มีการจัดทำระบบแนะแนวการเรียนและการประกอบอาชีพ จึงส่งผลให้หลักสูตรการแปรรูปปลาส้มไร้ก้างได้รับรางวัล Best Practice และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เช่น รางวัลการเผยแพร่ผลงานดีเด่น เรื่องปลาส้มสุขใจไร้ก้างสร้างเงิน โอ โอ ซี ซี กศน.อำเภอคลองขลุง ในงานสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการ กศน.เขตภาคเหนือรางวัลผลิตภัณฑ์บริการกศน.พรีเมียม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอู่ข้าวอู่น้ำ สอง นวัตกรรมการบริหารจัดการของสถานศึกษา สกล.อำเภอคลองขลุง ได้นำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ กับหลักสูตรการแปรรูปการทำปลาส้มไร้ก้าง เพื่อให้ผู้เรียนและผู้รับบริการได้เรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจ โดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี Best Practice เพื่อให้สอดคล้องกับผู้เรียนผู้รับบริการและชุมชน ดังนี้ เดิมการแปรรูปการทำปลาส้มนั้นได้เริ่มจากปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกศน.อำเภอคลองขลุงได้เปิดอาชีพระยะสั้น วิชาการแปรรูปอาหาร และในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้จัดโครงการ หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ กศน.อำเภอคลองขลุง ได้นำนวัตกรรมเข้ามาพัฒนาหลักสูตร จนเกิดเป็นการแปรรูปการทำปลาส้มไร้ก้าง และยังมีหลักสูตรการบรรจุภัณฑ์ และหลักสูตรการบริหารการจัดการการตลาด ต่อมาในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอคลองขลุง ได้มีการพัฒนาการทำปลาส้มไร้ก้าง ในรูปแบบของการทำปลาส้มป๊อก เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค และรักษามาตรฐานความสะอาดถูกหลักอนามัย จนปัจจุบันได้พัฒนาหลักสูตรเป็นการแปรรูปอาหารจากปลาส้ม และการทำแหนมจากปลาส้มพร้อมเครื่องเคียง เพิ่มทางเลือกให้กับผู้เรียน ผู้รับบริการ และผู้บริโภค เป็นการพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืนให้กับคนในชุมชน และสกล.อำเภอคลองขลุง ยังได้นำหลักสูตรกระบวนการการผลิต รวมทั้งสินค้าที่ผลิตได้เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์กศน.อำเภอคลองขลุง หรือ เฟซบุ๊ก กศน.อำเภอคลองขลุง รายการ หนึ่งร้อยแปด อาชีพกับกศน.ทางช่อง อี ที วี รายการเรื่องดีๆทั่วไทย ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สิบหก และไทยรัฐทีวี สาม ผลลัพธ์ของผู้เรียนที่เกิดจากการดำเนินงานของสถานศึกษา หลักสูตรการแปรรูปการทำปลาส้มไร้ก้างที่สกลอำเภอคลองขลุงได้จัดทำขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนและผู้รับบริการ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องอาชีพที่ตนเองต้องการเรียนรู้ สามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ เป็นการแก้ปัญหาการว่างงาน และเสริมความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจในชุมชน และยังทำให้ผู้เรียนและผู้รับบริการ เกิดทักษะและนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดอาชีพของตน พัฒนาชุมชนของตนเองได้ ส่งผลให้ หลักสูตรที่สกลอำเภอคลองขลุงจัดทำขึ้น สร้างบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสถานศึกษา คือ นายเสมอยอดสุทธิ ผู้ที่ได้รับรางวัลการเผยแพร่ผลงานดีเด่น เรื่องปลาส้มสุขใจไร้ก้าง สร้างเงิน โอ โอ ซี ซี กศนอำเภอคลองขลุง ในงานสัมมนาเพื่อพัฒนาวิชาการ กศนเขตภาคเหนือ ในด้านชุมชน หลักสูตรการแปรรูปการทำปลาส้มไร้ก้างที่สกลอำเภอคลองขลุงจัดทำขึ้น ส่งผลให้คนในชุมชนบ้านมาบคล้า มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ โดยกลุ่มสามารถผลิตสินค้าได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ครั้งละ สองร้อย กิโลกรัม โดยในหนึ่งเดือนมีการผลิตปลาส้มไร้ก้างจำนวน หกถึงแปด ครั้ง และได้รับกำไร สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สามหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบแปด บาทต่อเดือน ในด้านการผลิตปลาส้มไร้ก้าง สามารถผลิตได้ตามความต้องการของลูกค้า และมีคุณภาพ โดยได้ผ่านการรับรองมาตรฐานในการผลิตอาหารปลอดภัย จี เอ็ม พี For Rising Star โอ ท็อป จากสถาบัน เอ็น เอฟ ไอ กระทรวงอุตสาหกรรม และสถานที่ที่ใช้ผลิตได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัย จนได้รับรองมาตรฐานจากองค์การอาหารและยา ชุมชน กลุ่มปลาส้มไร้ก้างบ้านมาบคล้า สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับกลุ่มชุมชนอื่นๆได้ และมีรางวัลการันตีดังนี้ ได้รับประกาศเป็นชุมชนต้นแบบ ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนระดับอำเภอของสำนักงานกศน กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลการประเมินชุมชนต้นแบบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง สถาบันเกษตรกรดีเด่น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านมาบคล้า และทั้งหมดนี้ก็คือ สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคลองขลุง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร